สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุน หรือชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนเนี่ยเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ 14 มิถุนายนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ ในช่วงประมาณวันที่นี้เนาะ หรือเป็นผู้ที่นำวันเดือนปีเกิด สถานที่เกิด มาผูกดวงวางลัคนาแล้วได้เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนเป็นราศีแห่งการเรียนรู้ ราศีปลายธาตุลม มีดาวพระพุธเป็นเกษตรเจ้าเรือนนะ บอกว่าเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธ ดาวพุธเป็นเกษตรอยู่2ราศีคือราศีมิถุนแล้วก็ราศีกัน ตรงราศีมิถุนนี่เขาบอกว่าเด่นเรื่องคำพูดมากกว่าเรื่องของ เอกสารนะ เดือนกันยายนนี้ ชาวราศีมิถุน มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดาวพระราหูที่ทับมานาน 18 เดือนสำหรับชาวราศีมิถุนได้ย้ายออกจากบ้านราศีมิถุนแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ก็ มิถุนเนี่ย ก็หนักก็เหนื่อยมาสักพักนะ บางคนก็ถึงกับนอนไม่ได้อย่างเงี้ย เพราะว่ามันราหูมาอยู่อย่างเงี้ย มันไม่ค่อยพักผ่อนนะราหู แต่ข้อดีคือเราได้ เรียนรู้อะไรที่แบบอยากรู้ ศาสตร์ลี้ลับหรือว่าสิ่งที่เราอยากทำเราจะเจาะลึกได้มีโอกาสได้ศึกษาที่ลึกซึ้งนะ ก็ ดาวย้ายไปใหม่ๆนะ มันย้ายที่10ก่อนที่จะย้ายราหูมิถุนก็น่าจะเจออะไรอยู่เยอะอยู่นะ ดาวทิ้งทวนนะ มันจะทิ้งไปปลายราศีแล้วก็ มันเป็นต้นราศีสิเพราะ ราหูเนี่ยเขาเดินทวนชาวบ้านเนาะ เดินไปตรงฝั่งตรงข้ามกับชาวบ้านเขา ก็ พอ ย้ายไปพฤษภเป็นองศาต้นๆของพฤษภเนี่ย มันก็ยังส่งผลถึงมิถุนอยู่นะ ชาวมิถุนก็อย่าชะล่าใจนะคะ ระมัดระวังสุขภาพของตัวเองด้วยเนาะ มันจะส่งผลถึงตัวเองโดยตรงนะ ก็ พอย้ายไปยังไงมันก็เบาลงนะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆเบาไปทีละสเต็ปนะ แต่สำหรับคนที่เจออะไรเยอะๆ คือมันอยู่ที่พื้นดวงของแต่ละคนด้วย บางคนมีดาวตั้งรับที่โอเค เวลาเจอดาวอะไรมาแบบเนี้ย เขาก็จะไม่หนักมาก เขาก็จะตั้งรับได้ดี แต่ถ้าสมมติบางคน ดาวตั้งรับไม่ดี เป็นดาวแบบ มันเป็นคู่ศัตรูกันอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้แบบ ต่อสู้กันไง มันก็เหมือนคนเราเนี่ยแหละเนาะ พอเจออย่างเงี้ยมันก็จะต่อสู้กัน อ่ะ ดาวย้ายไปก็โอเคละ ดาวตัวเองเดือนนี้อยู่ไหน ดาวตัวเองก็คือดาวพระพุธ ดาวพระพุธ ดาวพระพุธก่อนวันที่ 19เนี่ย อยู่ตรงราศีกัน นะ ดาวตัวเองอยู่เป็นอุดเป็นเกษตรอยู่ในเรือนพันธุ ก็ส่งผลถึงว่า ช่วงนี้มีเวลาได้ทำ กิจกรรมอะไรบางอย่างกับคนในครอบครัวได้ไปพบพ่อพบแม่จากเวลาที่ไม่ค่อยมีให้กันก็จะมีเวลาให้กันมากขึ้นหรือ ได้ไปทำงานเกี่ยวกับ เรื่องของบ้านอย่างเงี้ยสมมติเป็นนายหน้าขายบ้านเดือนนี้จะทำได้ดีนะ จะทำให้แบบได้เงินเป็นกอบเป็นกำหน่อยนึงนะคะ เพราะว่า ตรงที่ว่าดาวเสาร์กับดาวพฤหัสก็ยังเล็งเจ้าชะตาราศีมิถุนอยู่นะดาวตัวเองก็ไปอยู่เป็นอุดแล้วก็เป็นเกษตรด้วยในเรือนพันธุจะส่งผลในเรื่องนี้นะ แล้วก็ถ้ามองมุมกลับกันอีกอย่างหนึ่งคือ เราอาจจะ เอามีเวลาแบบคิดอยากจะปรับปรุงบ้านเรือนเราอย่างนี้ก็ได้นะมีความคิดนะมีแนวคิดอยากจะทำหลังวันที่19ดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ราศีตุลเป็นราศีปุตตะนี่ไง อยากจะทำอะไรใหม่ๆปรับปรุงบ้านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ดู ไปดูแลใส่ใจทำกิจกรรมกับคนในบ้านที่อายุน้อยกว่าเรานะเป็นบุตรบริวารลูกหลานอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็มีแนวคิด ไอเดียจะบรรเจิดนิดหนึ่งสำหรับชาวราศีมิถุนในเดือนนี้นะอยากคิดทำนู่นทำนี่โปรเจกต์เราจะเยอะแยะไปหมดนะ นั่นแหละแล้วก็คิดอยากจะเอาเงินไปลงทุนอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ก็เป็นจังหวะที่ดีเนาะก็ลอง วางแผนดีๆถ้าอยากจะทำนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่มีดาวพระเสาร์และดาวพระพฤหัสเล็งลัคนาอยู่นะ ดาวสองคู่นี้ก็เขาก็ไม่ได้ถูกกันซะทีเดียวแต่ ใดๆก็แล้วแต่นะ ดาวจะเล็งยังไงก็แล้วแต่ถ้าเรามีสติ เราไม่โลภ เราคิดถึงความเป็นจริงเราก็จะไม่ถูกหลอกนะ หรือว่า ถ้าจะลงทุนกับใครแล้วนั้นน่ะ หลีกเลี่ยงในเรื่องของการที่ว่า ไว้ใจ ด้วยแบบสัญญาปากเปล่าอะไรเงี้ยต้องหลีกเลี่ยงตรงนี้นะอาจจะต้องเป็นทำเป็นลายลักษณ์อักษรนิดนึงแยกแยะนะคะแบบบางทีไปลงกับเพื่อนลงทุนอะไรกับเพื่อนเงี้ยแล้วก็ไว้ใจกันอย่างเงี้ย คือเรื่องธุรกิจแล้วก็เรื่องเพื่อนหรือว่าเรื่องคนรู้จักเราต้องแยกออกจากกันนะ ก็ ให้มันชัดเจนนะเวลามันมี การแบ่งปันผลประโยชน์อะไรเงี้ยคือตอนมันไม่มีผลประโยชน์มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกค่ะแต่ถ้ามันมีขึ้นมาเมื่อไหร่ เห็นมีปัญหาทุกรายเนาะแล้วก็ ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์อยู่คู่กันแบบนี้มันกลัวได้เป็นในเรื่องของคดีความอาจจะเป็นอย่างนั้นได้นะให้ระมัดระวังนิดนึง อันนี้เตือนเฉยๆนะแต่มันมีเกณฑ์ได้ทำอะไรใหม่ๆเราก็ดีแหละนะดาวตัวเองไปอยู่ในเรือน ในภพเรือนที่สัมพันธ์กับดวงนะมันก็ส่งผลดีนั่นแหละนะลงทุนอะไรก็ ค่อนข้างให้ผลดีนะให้ผลตอบแทนที่โอเคตอบรับดีอย่างเงี้ย แต่มันดาวมันสัมพันธ์กันหลายๆองค์เราก็เตือนกันให้ระวังกันนิดนึงนะให้ตั้งสตินิดนึงเท่านั้นเองนะคะแต่ไม่ใช่ว่าเราเตือนแล้วจนไม่ทำอะไรเลย เราก็จะไม่เกิดรายได้อะไรเลยนะ คือบางทีคนเรามันก็ต้อง ทำด้วยความระมัดระวังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้เดินหน้าเลยอย่างเงี้ยเนาะ ก็ ดาวการเงินล่ะดาวการเงินเป็นดาวพระจันทร์ก็เดือนนี้ ดาวพระจันทร์มันเดินครึ่งเรามาดูดาวพระศุกร์แทนแล้วกันดาวพระศุกร์เนื่องจากเป็นดาวการเงินและความรักจะแทนเรื่องนี้ได้ด้วยนะแต่เนื่องจาก ดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะแล้วก็ เจ้าเรือนวินาศนะเดือนนี้ราชาราศีมิถุนถ้าอยากจะเสี่ยงโชคลองเสี่ยงดูนะคะ ดาวราหูก็มาอยู่ตรงวินาศอันนั้นเกิดอะไรลับๆนะโชคลับๆอย่างนี้ก็ได้นะ ก็ลองเสี่ยงดูมีเกณฑ์นะจะค่อนข้างโชคดีในเรื่องนี้นิดนึงนะแต่ก็อย่างงมงายนะคะ เล่นได้เสี่ยงได้นะ แต่ก็ อยู่บนพื้นฐานที่ว่า ในความเป็นจริงหน่อยนึงตั้งสตินิดนึงนะ ก็สำหรับคนที่ ไม่ได้ทำงานประจำอย่างเงี้ยเนาะชาวราศีมิถุนเดือนนี้ถ้าเป็นเซลล์เป็นอะไรเงี้ย มีค่าคอมมิชชั่นอะไรเงี้ยพวกฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยค่อนข้างได้รับเงิน เป็นกอบเป็นกำนิดนึงนะเนื่องจากดาวตัวเองมาอยู่เป็นอุดก่อนวันที่19ดาวพระพุธยังอยู่เป็นเกษตรแล้วเป็นอุดไง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ค้างจ่ายมาอย่างเงี้ยในจังหวะแบบนี้เดือนนี้เราจะได้คืนนะเหมือนเงินตกเบิกอะไรเงี้ยสำหรับข้าราชการหรือว่าบางคนที่แบบว่าค้างค่าคอมที่เกิดติดปัญหามาเนี่ยเดือนนี้มีโอกาสได้ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ถึงแม้ว่า เกิดจากผลงานใหม่ๆของเราก็มีโอกาสได้นะคะ การเงินค่อนข้างโอเคนะชาวราศีมิถุนเดือนนี้เนาะ เตือนกันนิดนึง ดาวพระราหูไปอยู่ตรง วินาศเนี่ยบางทีเราต้องทำใจในเรื่องบางเรื่องนะ อาจจะถูกใส่ร้ายใส่ความอะไรอยู่ข้างหลังได้นะอันนี้ให้เตือนกันไว้เฉยๆนะคะอาจจะเกิดภาวะทำให้เราอึดอัดแบบนั้นเนาะ แล้วก็คู่ครองคนรักก็ยังเหมือนเดิมนะดาวพระพฤหัสแล้วก็ดาวพระเสาร์ก็ยังเล็งลัคนาอยู่เนาะยังพินทุบาทอยู่สำหรับคนที่มีคู่แล้วที่มีปัญหากันอยู่แล้วเนี่ย ก็ค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆเคลียร์กันนะคะถ้ามันมีเคลียร์ไม่ได้บางทีเราก็ต้องบอกว่าต้องทำใจนะคะบางทีมันอาจจะไม่ใช่คู่ครองกันเนาะแล้วก็ แต่ถ้าใช่คู่ครองกันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนั่นแหละค่ะค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ คุยกันทีละเปราะเนาะค่อยๆเคลียร์กัน แล้วก็ ส่วนคนยังไม่มีแฟนไม่มีคู่ครองคนรัก มันก็จะมีเกณฑ์เดือนนี้อาจจะไปแอบชอบใครเขาหรือเปล่าเพราะว่าดาวตัวเองเข้าในเรือนปุตตะนะมีเกณฑ์ไป ชอบพออะไรเจอคนถูกใจอะนะแต่ว่า เช็คดูให้ดีนิดนึงแล้วกันนะกลัวมีปัญหาภายหลังเพราะยังไงดาวเสาร์ยังเล็งลัคนาอยู่เป็นพินทุบาทอยู่นะคะเช็คดูก่อนเนาะเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหานะ แล้วก็อย่าด่วนตัดสินใจอะไรช่วงนี้ถ้ามีเกณฑ์ได้ไปพบเจออะไรกันเงี้ยค่อยๆคุยแล้วก็ค่อยๆทำความรู้จักกันค่อยๆคบกันนะคะอย่าบุ่มบามที่แบบว่าจะลงเอยอะไรง่ายๆถึงแม้ดาวปัตตนิจะเป็นเกษตรแต่อย่าลืมว่าดาวพระเสาร์ก็ยังอยู่คู่กันด้วยนะคะตรงนี้มันกลัวจะเกิดปัญหาภายหลังได้แล้วก็ ปีหน้าดาวทั้งสองดวงเนี่ยทั้งพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยยังย้ายไปอยู่ในเรือนมรณะด้วยนะกลัวมันจะเกิดปัญหารักกันไม่กี่เดือนแล้วจบกันอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นคนที่มาชอบและเป็นคนต่างชาติต่างภาษาอย่างเงี้ย มีลุ้นนะค่อนข้างโอเคนะ แต่ว่าก็อย่าใจเร็วด่วนได้นะคะค่อยๆคบค่อยๆคุยกัน ไปนะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ แล้วก็ เรื่องการเงินแล้วก็พูดไปหรือยังการเงินพูดไปแล้วความรักการงานมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนิดนึงสำหรับชาวมิถุนจะยุ่งยากหัวใจอึดอัดสุดฤทธิ์นะ ถ้ามามีคนมาถามว่า อยากย้ายงานอะไรเงี้ยถามว่า ก็ไม่แนะนำให้ย้ายนะให้อยู่ที่เดิมแล้วก็ปรับตัวน่าจะเหมาะกว่าแต่ว่าถ้ามันทนไม่ได้มีเกณฑ์ย้ายมันก็ต้องอดทนนะก็คือต้องไปอยู่ที่ใหม่มันก็ต้องปรับตัวนะ บางทีมันมีเกณฑ์ต้องจบจากที่เดิมแล้วไปเริ่มที่ใหม่ จบจากงานเดิมแล้วไปเริ่มกับงานใหม่อย่างเงี้ยคนที่ดวงดีๆก็อาจจะแบบ ไปอยู่ในจุดที่ มันโอเคกว่าเดิมนะอาจจะได้ไปเลื่อนขั้นนี้มันมีเกณฑ์เหมือนกันนะเพราะดาวกรรมะมันก็เป็นเกษตรไง แต่มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอเกณฑ์เปลี่ยนแปลงแบบนี้ให้อดทนนะเพราะว่า บางที ช่วงนี้เดือนนี้คิดว่ายังอดทนได้อยู่นะชาวราศีมิถุนนะน่าจะยัง ไม่เปลี่ยนนะแต่มีเกณฑ์ถ้าปีหน้าเนี่ยหลังพฤหัสกับเสาร์ย้ายเนี่ยหลังที่14แล้วก็ที่5ธันวาเนี่ย14พฤศจิกาถ้าพฤหัสดาวกัมมะเราย้ายออกก่อนไปอยู่มรณะ เกณฑ์ตรงนั้นนะพฤศจิกาเนี่ยมีเกณฑ์สูงมากที่ เราจะทนไม่ได้ที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนนะดาวมันจะร้อนนะมันจะทำให้เราอยู่กับที่เดิมไม่ได้ มันมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงแบบนั้นนะ ถ้าอดทนได้ก็แนะนำให้อยู่ก่อนนะ แต่ดาวมันมาแบบนี้บางทีมันต้านยากนะ ถ้าจุดที่มันจะต้องเปลี่ยนแล้วก็ต้องเปลี่ยนนะ ทุกมันก็เป็นธรรมชาติถ้าเราเปลี่ยนมันใหม่ๆมันก็ต้องมีการปรับตัวนิดนึงนะคะ ข้อดีก็คือคนที่ทำงานกับต่างชาติต่างภาษา ค่อนข้างโอเคนะบางทีเขาบอกว่าเอ๊ะมิถุนจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้อย่างงู้นอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เงี้ยแต่พอ เขาทำงานกับต่างประเทศเงี้ยเจ้านายเป็นต่างชาติเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันดีนะมรณะเดี๋ยวก็จะเป็นเกษตรใช่ไหมตอนนี้มรณะก็มาอยู่เป็นปัตตนิใช่ไหมคะ ก็ เกณฑ์มันก็จะเป็นประมาณนั้นแหละถ้าต่างชาติต่างภาษาโอเคคู่ครองคนรักเหมือนกันนะถ้าเป็นคนต่างชาติก็ไม่ค่อยมีปัญหาปัญหาจะน้อยกว่า แต่ถามว่ามันมีเกณฑ์เปลี่ยนไหมมันมีเกณฑ์เปลี่ยนอยู่แล้วอะค่ะ ถ้ามันถึงจุดเปลี่ยนบางทีมันก็ต้องเปลี่ยนนะคะ ก็ การงานเนาะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ การเงินเราก็พูดไปแล้วคู่ครองคนรักเราพูดไปสำหรับชาวราศีมิถุน เดี๋ยวในช่วงที่ว่าพฤศจิกาใช่ไหมเดี๋ยวดาวพฤหัสย้ายไปอยู่ตรงราศีมังกรเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีนะอาจจะพูดควบรวมไปเลยว่าพฤหัสกับดาวพระเสาร์ส่งผลยังไงบ้างนะ แต่เดือนนี้ก็ ค่อนข้างโอเคนะ การเงินโอเคเลยนะ แต่มันอาจจะ วุ่นๆหน่อยนั่นเองถึงแม้ว่าเราไม่ได้ย้ายงานไม่ได้เปลี่ยนงานนะในองค์กรแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนระบบกันค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะดาวพฤหัสกับดาวพระเสาร์คือคู่ปฏิวัติเปลี่ยนแปลง เนาะ ตรงนี้เราก็ต้องทำใจการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างก็อาจจะทำให้เราอึดอัดนิดนึงเราไม่เคยชินไงแต่ทุกครั้งมันมีการเปลี่ยนแปลงมันต้องมีอะไรบางอย่างที่ดีขึ้นนะ มันอาจจะต้องสูญเสียบางสิ่งแต่ว่ามันก็ต้องได้อะไรบางอย่างกลับมาเนาะ เป็นกำลังใจให้ กับชาวราศีมิถุนนะในเรื่องของ การงานนะคะคู่ครองคนรักเหมือนกันถ้าสมมติมีปัญหากันเนาะ ก็ค่อยๆพูดถ้ามันค่อยพูดไม่ได้บางทีเราก็ต้องทำใจตรงนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้เช่นกันนะคะ สำหรับ ชาวราศีมิถุนในเดือนกันยายนนี้ อ๋อมีอีกจุดหนึ่งชาวราศีมิถุน ที่บอกว่าเสี่ยงโชคดีมันจะ confirm อีกเรื่องหนึ่งคือ ดาวลาภะอยู่เป็นเกษตรนะแต่ลาภะมาจากอริด้วยนะอย่าลืมนะ ก็ถ้าจะเสี่ยงโชคไม่มีเกณฑ์เสี่ยงโชคจริงๆราศีมิถุนเดือนนี้แต่ถ้าเสี่ยงก็ไม่อยากให้งมงายนะคะก็ เอาที่แบบ มันไม่ทำให้เราตัวเองเดือดร้อนอ่ะอย่าไปงมงายมาก ต่อให้แบบว่าในการเสี่ยงโชคในเรื่องของ เสี่ยงแบบที่เขาเสี่ยงกันอะลอตเตอรี่อะไรเงี้ยนะถ้าจังหวะแบบนี้คนไม่ชอบเสี่ยงน่ะ ก็ยังมีเกณฑ์อะไรโอกาสดีๆอะไรเข้ามานะเหมือนที่บอกแหละ ถ้าคนทำงานฟรีแลนซ์ก็จะได้มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ๆนะสำหรับเดือนนี้ แล้วก็ถ้าเกิดงานประจำล่ะ ก็ได้ทำงาน ที่แบบค่อนข้างสำคัญน่ะได้มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยเดือนนี้ชาวมิถุนจะได้มีโอกาสแบบนั้นนะ นั่นแหละอาจจะต้องต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงหรือระบบอะไรใหม่ๆบ้างแต่ว่าเกณฑ์เดือนนี้ค่อนข้างโอเคได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะ โอเคยังไงก็แล้วแต่ ก่อนจะทิ้งก่อนจะจบกันในเดือนกันยายนนี้ก็ฝากชาวราศีมิถุนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยกันแล้วกันเนาะให้โอกาสที่ว่าดาวพระอังคารมาอยู่เป็นเกษตร พาตัว <coughs> ขอโทษค่ะพาตัวเองออกไปออกกำลังกายบ้างนะคะเพราะยังไงดาวอังคารอ่ะอีกเรือนหนึ่งก็เป็นอริไงมันก็ก่อให้เกิดเราจะเกิดโรคภัยได้ง่ายด้วย <coughs> จะเจ็บป่วยได้ง่ายอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเอาจุดเด่นของดาวอังคารอ่ะ มาใช้ ก็คือดาวอังคารคือเขาชอบออกกำลังกายเนาะเอาตรงนี้มาใช้ก็จะทำให้เราแข็งแรงมากขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนในเดือนกันยายนนี้ ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็พบกันใหม่ในเดือนตุลาคมเนาะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็ ติดต่อมาทางเบอร์โทรที่ทิ้งให้ไว้ให้นี้ ได้เลยนะคะก็หรือว่า สอบถามมาทางคอมเมนต์อะไรก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ